But now it's all eyes on me, and it all eyes on me. To say something to your pretty ass, some hood shit, what you looking at, 'cause I'm good for that. Birkin bags, I'm good for that. Might just be your plug for that.
โอเค สวัสดีคุณ โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะคุณพบกับผม Heart Rocket คนเดิมนะฮะ ตอนนี้เราจะไปเอ่อที่ออกกำลังกาย อะไรนะ
ไปอาคารแสดงไป
ไปเออปะ
ไปทางด้านหลัง
เราจะไม่ไปถนนใหญ่เพราะมันอันตรายนะครับเอ่อตอนนี้ก็อยู่ใกล้บ้านผมครับ ไม่บอกสถานที่แล้วกัน <laughs> ใช่ไหมวิว อันนี้เพื่อนข้างบ้านครับ โอเค เร็ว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  เดี๋ยวเราจะตอนนี้เราจะไปกุดน้ำกินกันนะครับ ใครใครไม่รู้ว่ากุดน้ำกินคืออะไรไป search Google เอาครับ โอเค ดิ่งตรงกันเลยขี่จักรยานมือหนึ่งหรือกล้องมือหนึ่ง นี่มันไม่ใช่กล้องด้วยซ้ำ นี่มันโทรศัพท์ ขี่ถนนใหญ่นะ โอเคก็ขอโทษเรื่องนึงก็คือ รู้ๆกันอยู่แล้วก็คือแบบตึบตึบตึบ กล้องมันสั่นนะครับ โอเค จะลงแล้วนะ เกาะไว้แน่นๆนะกล้องเนี่ย โอ้โอ้โหเกือบล้มเกือบล้มโอเค ต่อกันเลย ตอนนี้ไม่เห็นหน้าจอเลยนะครับเพราะมันแบบมืดมากเฮ้ยสว่างมาก จนแบบกล้องแทบจะไม่เห็น มันไม่ใช่กล้องมันถ่ายวิดีโออยู่โอเค เฮ้ยเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเบรกแตก ร้านซ่อมปิดครับ ต่อเลยต่อเลย พอไปถึงปุ๊บนี่ผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ดิ่งเลย เร่งความเร็วแป๊บนี่มันคือทางลับโอเคครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ ทนดุไปอีกนิดหน่อยนะครับโอ้ยเจ็บ โอเค เหนื่อยเหนื่อย พอถึงแล้วก็จะตัดจบคลิปไปเลยนะครับ ไม่รู้จะถ่ายทำไมถ่ายแค่นี้ก็ ทำทำไปเถอะนะ โอเคถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมชมแป๊บหนึ่งนะฮะ เสียงอาจจะไม่ได้ยินนิดหน่อยลืมพูดเลย วิววิววิวเขาชะลอความเร็วไม่ได้ตอนนี้ดูรถให้หน่อย โอเคครับถึงแล้วฮะ เห็นยังครับ โอ้ยโอ้โห แวบแวบนำเลย นี่ปั่นเกียร์หนึ่งอะเนี่ย ฮะ โอ้โห เกือบล้ม โอเคนะครับ เราก็ถ่ายๆไปเถอะ โอเค พอไปถึงตรง ตรงที่จอดรถแล้วเราก็จะตัดจบคลิปไปเลยนะครับ โอ้ยเนี่ย ไม่รู้ ใช่เหรอ โอ้ย ดูความเร็วที่ขี่สิครับ มันก็เร็วพอสมควรเลย ตอนนี้กี่โมงเนี่ย โอเค เราถึงส่วนกลางของกุดน้ำกินแล้วนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวจอดกัน มือยิ่งไม่ค่อยนิ่งอยู่ อือ อือ เนี่ย โอ้ยมือสั่น
ไปตรงนั้นปะ
โอเคก็ ขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ยโอ้ยมือ มือไม่มีที่ตัดเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง โอเคครับ บ๊ายบายครับ